ด็กชายพศิน เอี้ยวเหล็ก ชื่อเล่นสกาย อยู่ชั้น ป.3/3 เลขที่ 3 ครับ วันนี้ผมจะมาท่องสูตรคูณแม่ 2 ถึงแม่ 12 ครับ 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10 เป็น 20 2 11 เป็น 22 2 12 เป็น 24 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 3 10 30 31 เป็น 33 32 เป็น 36 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 40 เป็น 40 41 เป็น 44 42 เป็น 48 5 1 5 5 2 15 35 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 50 เป็น 50 51 เป็น 55 52 เป็น 60 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 60 เป็น 60 61 เป็น 66 62 เป็น 72 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56 7 9 63 70 เป็น 70 71 เป็น 77 72 เป็น 84 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 72 80 เป็น 80 81 เป็น 88 82 เป็น 96 9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6 54 9 7 63 9 8 72 9 9 81 90 เป็น 90 91 เป็น 99 92 เป็น 108 10 1 10 12 20 13 30 14 40 15 50 16 60 17 70 18 80 19 90 10 10 เป็น 100 41 เป็น 104 42 เป็น 120 11 1 11 11 2 22 11 3 33 11 4 44 11 5 55 11 6 66 17 7 77 11 8 88 11 9 99 11 10 เป็น 110 11 11 เป็น 121 12 11 12 เป็น 132 12 1 12 12 2 24 12 3 36 12 4 48 12 5 60 12 6 72 12 7 84 12 8 96 12 9 108 12 10เป็น120 2 11เป็น132 12 12เป็น144ขอบคุณครับ